สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์ วงศ์เสงี่ยม กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดลาดเป้ง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ออกไปชมการทำน้ำตาลมะพร้าว ทั้งแบบดั้งเดิม และแบบใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วย น้ำตาลที่ได้จากมะพร้าว เดิมมีผลิตกันอย่างมากในเมืองสมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ แต่ทุกวันนี้มีการผลิตอย่างมากในเมืองสมุทรสงคราม สาเหตุที่มีการผลิตน้ำตาลมะพร้าวอย่างมาก เพราะมีมะพร้าวขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น ทางอีสานและเหนือนั้นมะพร้าวน้อย หาความหวานได้จากอ้อย โดยนำมาบีบคั้น เคี่ยว เมื่อนำมาใส่ปี๊บ จึงเรียกว่าน้ำตาลปี๊บ บางจังหวัดได้น้ำตาลจากต้นจาก แต่ปริมาณผลิตภัณฑ์ที่ได้มากไม่พอ จึงไม่เหมาะแก่การแพร่หลาย สมุทรสงครามคือแหล่งใหญ่ในการทำน้ำตาลมะพร้าว ระหว่าง พอศอสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง พอศอสองพันห้าร้อย สามารถผลิตน้ำตาลมะพร้าวได้วันละประมาณ แปดพัน ปี๊บ ช่วงเวลาดังกล่าวนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวสวนน้ำตาลมะพร้าวผลิตน้ำตาลมะพร้าวด้วยกรรมวิธีสืบทอดจากบรรพบุรุษในอดีตอย่างครบถ้วน ดังนั้นน้ำตาลมะพร้าวในยุคนี้จึงมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยวิธีการทำในปัจจุบันมีการใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วย เพื่อเป็นเครื่องทุ่นแรงมากยิ่งขึ้น ส่วนน้อยในปัจจุบันที่จะใช้วิธีการทำแบบโบราณดั้งเดิม และยังมีการแปรรูปต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ และดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ